แบบ ไม่จริง กูโดนบิดละหา และใครที่ยังไม่มีกลุ่มซื้อขายนะครับผมขอแนะนำกลุ่มนี้นะครับกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนของกลุ่มแอดนนเลยนะ เขามีทั้ง ID EX มากมายนะสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับผมราคาก็ค่อนข้างถูกและก็สามารถจับต้องได้ และสำหรับใครที่อยากจะปั้นเองเนี่ยก็มี ID ดองเพชรขายด้วยนะครับก็สามารถลองไปติดต่อเขาได้เนาะราคานี่ก็ไม่แรงมากนะครับมีถึงหลักร้อยถึงหลักพันเลยนะครับ ใครที่ไม่อยากโดนบิดเนี่ยแนะนำให้ไปกลางกับแอดนนท์ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับรายละเอียดใต้คลิปนี้เลย
พร้อม
พอ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เอาสีเขียวมาเลยนะ
เออ
เฮ้ยแม่ง1-1ได้จริง ฝั่งนาโน่เป็นวีวีขี่เป็ด เยสมึงเล่นตัวใบ skill เลยเหรอไอ้เหี้ยตัวโคตรแพ้ทางเลยเหี้ยถ้าโดนตรงๆนี่ไม่ได้ อยู่ไหนวะ
และและและ
เฮ้ยอย่าดึงตรงอ่ะไม่ให้ดึงนะเว้ย เห็นไหมเอ้ย 15 ที 15 ทีจริงด้วย
ไม่ดึงไม่ดึง
มึงตายเฮ้ยมันหลบได้เหมือนกันนะ
เอ้ย
นี่ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยติดไอเฟรมสกิลอยู่
อย่านะต้องอย่าโดนผีนั่นไงกูโอ้โห
เอ้ยเรียบร้อยโดนละ
เหยียบโอ้ย
ไอ้ยาวยาวแล้วเนี่ย
ตีไม่ได้อ่ะตีไม่ได้
สแปมสแปมสแปม
ไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ด้วยหลบไม่ได้ด้วย ไอ้เหี้ยตีไม่ได้ทีวะ
เอ้ยล็อกดิล็อกดิไอ้เหี้ยล็อกดิ
นี่เด้
เอ้ยเอ้ยชิบหายชิบหาย
เฮ้ย ไอ้หลบได้ป่ะอ้าว ไอ้หลบไม่ได้แล้วมึงอ่ะวันนี้มึงไปไหน เฮ้ย มันพยายามหลบ
เอ้ยใครดีใครดีใครใคร
เอ้ยจะไม่โดนจะไม่โดนเฮ้ยโดนโอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปแค่แป๊บเดียว
ไอ้กระถีบโคตร
เย้ไม่นะ เฮ้ยตีไม่ได้ เฮ้ยไอ้ยี่ต้องหนีก่อนละหนีหนีหนี
เอ้ยเราโดนผีอะโดนผีอะ
เอ้ยเฮ้ยเนื้ออยู่นู่นเนื้ออยู่นู่น เฮ้ยอย่า
เอ้ยเนื้ออะไรเนื้อ ไอ้หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่มีทางสลักมึงอ่ะ
มีกระถีบโคตรไอ้เหี้ย
วันนี้ หลบได้แล้วมึงตายเอาไม่โดนอีก เอ้ยหลบได้อ่ะ skill มันหลบง่ายนะไอเพโลน่าไปกูสู้มันไม่ค่อยได้วะอุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โดนอีกอ่ะ เฮ้ยมึงเลิกบ้า skill ไปดิ
เอ้ยล็อกดิล็อกดิ
เอ้ย นี่ไงไม่ตายอีกมึงจะถึกไปไหนนี่ไง
เอ้าไอ้เหี้ยโอ้โห
嘘だけど。
เอ้ยไม่โดนเฉยเลย
เฮ้ย
เอ้ย
มันใช้ยังไงวะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วตี stack damage เว้ย
เฮ้ยเฮียเฮียนี่เฮียละเอ้ยหลบได้ แต่จะสู้จนฝา
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยล้มเหรอ เฮียละหนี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  มันตีมันเพิ่ม stack ต้องหนีกัน
กลับมานี่เจ้าเป็ด
ต้องหาเนื้อเฮ้ยเนื้ออยู่นี่เนื้ออยู่นี่
เอ้ยเนื้ออะไรอีก กินแต่เนื้อได้ไงวะโห ไม่จามเลยพี่
เฮ้ย
เราเดินโคตรช้าเลย
มึงเป็นสายโล่อะมึงเป็นสายโล่มึงแหกตูดแหกตาดูวะ
มันช้าไปอันนี้มันช้าไปช้าไปแล้ว
ไม่โดนด้วยนะเอ้าแต่มึงไม่เห็นเจ็บ
เอ้ยไม่โดน skill มันใช้ยังไงวะ
เฮ้ย
เออโดนสักที เหี้ยไม่เคยเห็น skill อ่ะ
กูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นี่ไอ้เชี่ยเกมกูขยับไม่ได้ ไปกูมาแล้วนี่เอ้า
เอ้ยจะตายก็ไม่ตายโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งนี่อย่า ไอ้กิน อย่าเลย
ไอ้ข้ามา
ไอ้เหี้ยกู
เรียบร้อย ไอ้ข้ามาแล้วแฟรงกี้
ไม่
แฟรงกี้
ไปไกลๆ
แฟรงกี้
ไปไหนก็ไป
ก็ ฟังโนสุเกะเหี้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยโอ้โห เออหลบว่าหลบว่าหลบว่าเอาไม่หลบอ่ะ เอ้ยไม่หลบอ่ะ
อืม
มันไม่เข้าเลยวะเดี๋ยวนะกูจะแพ้มันไม่ได้ นี่นะ
เอ้ยไอ้นกเป็ดน้ำ
นี่ forward
โอ้ป่านเหี้ยอะไรเนี่ย
forward ไงนี่
ระบบล็อกเกมนี้มันยังโง่อยู่ตลอดเลยนะ
เออมันใช่มันโง่อยู่ตลอด เอ้ยโอ้โหต่างคนต่างรู้ใจกันไม่ได้เลย
พี่เองตีแรงกว่าวะ
ใช่พี่แรงกว่าเป็นสายวิ่งที่มี damage แต่ถ้ามึงร้อยตะกี้เนี่ยแล้วมีอาหารยาเด็ดอะกูตาย นี่ไงกินน้อง
เฮ้ย
ตายตายซะ
แย่แล้ว
ตายซะคนละสอง เฮ้ยหนีไปไหนอะ
ใจเย็นนะกูเหี่ยว
นี่ไง
โอ้โหไม่ล้มด้วย
เฮ้ยไอเพหน้ามา
อันนี้พอจะหยุดได้ไหมล่ะ Negative Ghost
ไม่ได้หรอกเนี่ยหลบได้เงี้ย มันได้ได้ไงเรา เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยบินผีบินตามด้วย เฮ้ย หยุดนะ ไอ้เหี้ยอย่าเลย
ใคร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 
เฮ้ยเนื้ออยู่ไหนวะ มันเนื้อไม่เกิดเลยเหรอ เอ้ยมันตามมาขนาดนี้เนี่ย โอ้ยกูต้องสู้แล้ว นี่ไง เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ อุ้ย มา ขึ้นมา
ไอ้จานโนสุเกะ
ขึ้นมา ไปไหนแล้ว ตุ้ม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 แบบนี้เลย
โอ้ยเหี้ยตาย
มึงก็มีสแต็กมึงก็งั้นๆอ่ะ นี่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 
เออโอลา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 
กี่ตัวแล้วน้องไหวเปล่า
ตาย
เอ้ย
Negative Ghost กลางต่อเลยเลย
ตุ้ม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 โอ้โห
เหี้ยแรงคือ
ไฟโล่หมดมุก หลบได้เว้ย โหท่าตี
เฮ้ยมีกระโดดตามด้วย
ระวังนะกิน นี่
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยโดนดิล็อกดีล็อกดีไอ้เหี้ยระบบเกมนี้แม่งล็อกโง่ใช่ไหม
กินระวังกิน ตุ้ม
ไม่โดน
ฮะ
ทางมาต่างระดับทางระต่างระดับ
ฮะต่างระดับกูก็หนีมึงแล้วไง skill กูมันมีดีแค่นั้น อ่ะขึ้นมาโดนนะ ขึ้นมาเอ้าเฮ้ยเอ้า ไอ้จะต่อยเลยชิบหายแล้ว ไอ้เก้ง เฮ้ย บุกถึงบ้านเลยเหรอ
โดนแล้ว
เอ้ย
เนกาทีฟโกด
โกดอ่ะนี่เป็ดไปหน่อยอ่ะเป็ดโปเอาไปล้างจานเอาไปล้างจาน
เอ้ย
เฮ้ยมานี่ไปไหน
เหี้ยเป็นโปรบ้านพี่ล้างจานเลย
เอาไม่ใช่เหรอ
ล้างห้องน้ำ
อย่าพูดให้พี่เขินนะกูข้ามจริงนะกิน มึงทำให้กูเขินอ่ะ
โอ้
กูพูดผิดนิดหน่อยเองกูทำให้เรื่องมึงลดเองไม่ต้องห่วงเฮ้ย เฮ้ย กินระวังนะกิน แต่ตัวตายนะ
เอ้าไม่โดน
นี่ไง
เออ กลับมานี่นกเป็ด
เฮ้ยเรากลับมาแล้วนี่ไงกลับมาแล้วก็กลับมาแล้วเนี่ย ก็กลับมาแล้วเนี่ย เอาไงไหวเปล่าเราอ่ะพอไม่มี skill นั้นก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเอ้าไม่โดนฉุยเลยเอ้า กูลลลล เดินมาตรงๆสิ เดี๋ยวพ่อจะสั่งสอนลูกเอง เฮ้ยมีคิวนี่หว่า จริงๆต้องเอาตัวที่ตีหลายฮิตอะมาตี
ไรเดอร์คิก
อุ๊ย มึงหมดแล้วมึงหมดมุกแล้วไอ้กินเอ้ยมึงเลิกเตะกูดิไอสัตว์เนี่ย โอ้โห skill พ่อช้ากูไม่เชื่ออย่างนั้นหรอกเพราะกูเชื่อว่ากูต่อยมึงโดนแน่อ้าว ไอ้กิน
เอ๊ะทำไมมันติดสั่นก่อนนะ
มานี่มานี่มานี่ มานี่
ทำไมมันติดสั่นก่อนวะอ๋อ
อยู่ไหนวะเฮ้ย อุ้ย
ไอ้กล้วยทองคำนี่
เฮ้ยเดินดิไอ้กินกูเดินไม่ติดกินปิงกินเน็ตเป็นเสถียรกิน
ไอ้อะไรอ่ะ
เฮ้ยกูเดินไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เฮ้ยลองตีกูดิมาตีกูดิแต่อย่าจบ skill นะ เฮ้ยมันตีได้อ๋อมันต้องตีโดนตีก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ว้าวใช่ไหม
มันทำไมล้มอ่ะ
มึงว้าวใช่ไหมอ่ะก็มึงตีกูล้มไง
ไม่มันไม่ขึ้นแอนิเมชันล้มอ่ะ
อ๋อมันบั๊ก
เกมโง่ไอ้
โอ้ยมันเอาอีกแล้วมัน
นี่กล้วยทองคำกล้วยทองคำนี่
ไอ้กินมันเอาอีกแล้วกูขยับไม่ได้เอ้ยอย่าเก็บเลือดดิ กูขยับไม่ได้เนี่ยกูต้องโดนตีตลอดเลยเหรอเน็ตเป็นปิงอ่ะ ไอ้ชิคกินกูขยับได้ทำกูล้มทำกูล้ม เอ้ยเดินไม่ได้จริงอ่ะ อุ้ยแต่กูจะตายแล้ว เฮ้ยไม่ได้ว่ะ reset ใหม่ไหมเนี่ย
เก็บเลือดไป
เก็บไม่ได้กูเดินไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อ
เกมกาก
เก็บรับ กล้วยศักดิ์สิทธิ์
ไม่ตายว่ะมึงอะไรมึงจะเหลี่ยมกว่าไอสัตว์กูจับไม่ได้นี่เอาหน่อยเลยเอาใหญ่เลย เหนียวหนึบไปครับเหนียวหนึบ
อยู่อะไร จุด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 
อุ้ย
อือ
หลบไม่ได้นะ อะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยมันช้าไง
ไอ้
เฮ้ยกูเป็น
เกาไงเอ้ยเหนียวไงเหนียวไง
สอยหมดนะเว้ย
เหนียวหนืดเหนียวหนืด
เปียงเปียง
เหนียวหนืดเหนียวหนืด
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ตีมีด้วยตีมีดึงด้วย
นี่ไง
เอ้ย
อย่าเว้ย กันดึงรอ skill ก่อนดิเฮ้ยมึงเลือดเยอะอ่ะมึงต่อให้บ้างดิหลบไปแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เอาไอ้เหี้ยผมเดินหลุดไอ้เหี้ยผมเดินหลุด
หลบไปแล้วไง เอ๊ะกดติ๊กเกอร์
ไม่จริง
เอ้าหลบไม่ได้ไงวะเฮ้ย
จุกไงจุกจุกหาจังหวะหาจังหวะ
เฮ้ยเหี้ย
จุกจุก
เฮ้ย
จุกจุก
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ยานะเว้ย
เอ้ยหันดักหันดักไอ้เหี้ยจุกจุก
ไอ้เหี้ยนี่โคตรขี้โกงกูเลย ไอ้เหี้ยเดินติดตามไป
เออ เอ้ยทำไมบูทอ่ะอ๋อมีธงไอ้เหี้ย
นี่ไง ไอ้สักทีสักทีเถอะนะ
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นแม่หนุ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
แม่สาวดิไอ้เหี้ยแม่หนุ่มเหี้ยเลย
อุ้ยเดินโคตรช้าไอ้กิน
เอ้ยดีดึงดึงดึงจะไปไหนจ้าคนสวย <laughs> วันนี้จริงๆคนสวย
เอ้ย
คนสวยวันนี้สิ
น่าขยะแขยงชะมัดเลยอ่ะมึงพูดเรามึงเนี่ย มึงขึ้นมามึงตาย เอ้ยขึ้นมาเจ็บนะขึ้นมาเจ็บนะน้อง
เอ้ย สวยสนใจโดนเมืองไหมเจ๊
เอ้ยมึงพูดจัดทุเรศอย่างนี้ เอ้ยมึงพูดจัดทุเรศเอ้ยเดินติดที่อะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยไอ้เจ้าโอ้
เอ้ย มันมีเกาะให้ตัวเองด้วยเหรอไอสัตว์นี่โอ้ย มึงอะไรอ่ะฮะมึงเยอะเกินไปแล้ว
ไอ้เจ้า
เยอะเกินไปแล้ว
ดึงไอ้เจ้าไอ้เจ้า
นี่ไงคนละหมัดสองหมัด
เอ้ย
เอ
เอ้ยน้องสาวเจ๊ขึ้นมาแล้วนะเจ๊
เย้
ขึ้นมานี่สิ มาเล่นกับพี่นี่มา
ไม่ เอ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยอย่านะเว้ย ไอ้จุกจุกจุกตัวมึงเดินช้านี่หว่าเอ้ยตัวมึงเดินช้า
เอ้ยมาจุกมาจุกอะไร จุกได้สักขนาดก็เชียว
ทำไรอ่ะ น้ำแตกแล้วเหรอเนี่ย
จุกได้สักขนาดก็เชียวสักขนาดก็เชียว
เห็นผู้หญิงนิดหน่อยน้ำแตกน้ำแตก น้ำแตกอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
ไหน เอ้ยไม่น้ำแตกนะฮัลโหล
โอ้มัน
น้ำแตกน้ำแตก
เอ้ยมาดิมาดิเข้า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 มาดิมาดิคิวผมนำนะ
เอ้ยนำอะไรแต่ว่ามึงดูถ้วยกูดิกูชนะนะ
คิวผมนำนะเชีย เอ้ยคิวนำนะเชียคิวนำนะ ฮัลโหลจิ๊ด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 
ไอ้เย้ย จบแล้วกูไม่สู้กับมึงไรเหี้ยเล่นตัวขี้โกง